นี่จ้าย่าจ๋า สวัสดีค่ะย่าจ๋ามาอีกแล้วมื้อนี้ย่าจ๋าสิมาเฮ็ดงานแล้วคือได้โอกาสบ่ทันฮอดเวลางานก็เลยลงรถมาก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำเนาะจ้าเนาะนี่มานี่ก็คือรถไฟจุดศูนย์รวมมาในเมืองจ้านี่มานี่รถทุกสายรถทุกสายรถไฟรถสปวางสิมาจอดตรงนี้จ้านี่มันเป็นตึกข้ามไปฝั่งนี้ตึกเป็นตึกเข้าไปในเป็นห้างใหญ่ในไอ้เมืองโกเทนเบิร์กจ้าเป็นเมืองยอตบอยเป็นเขาเอิ้นว่าแฟมมานจ้าเข้าไปทางเข้าไปทางนี้เป็นกามาสตอนนี่แหละค่ะมันอยู่คนละฝั่งรถเวลากลับเวลาไปเวลามาแต่ละเส้นละสายก็บ่คือกันจ้านี่ไปบัดนี้ตึกนั่นตึกที่เห็นหอนาฬิกาอยู่สูงๆนั่นจ้าเพราะว่ามันเป็นไอ้ตึกที่ทุกคนถ้าแต่งงานมาจดทะเบียนอยู่ตึกนั่นล่ะจ้าแม้แต่ย่าจ๋าก็มาจดทะเบียนกับป้าป๋าก็มาตึกนั่นคือกันจ้าอันนี้คลองแม่น้ำเป็นคลองรอบเมืองเพราะว่าสิมีพวกนักท่องเที่ยวมีกลุ่มมาทัวร์มาหยังสิเพิ่นสิหน้าร้อนเพิ่นสิมีเรือลงพาเที่ยวรอบเมืองคันฮอดฮอดถึงบ่อนจุดสำคัญตึกบ่อนใดบ่อนใดก็เขาเจ้าก็สิมีพวกมัคคุเทศก์อธิบายเปิดเว้าใส่ไมค์โคเลโทรโข่งว่าว่าเมาเว้าใส่ให้บรรยายให้พวกนักท่องเที่ยวฟังจ้านี่เป็นคลองน้ำเหลียวลงไปเป็นดำบ่แม่นบ่แม่นน้ำสกปรกเด้อจ้าน้ำสะอาดจ้านี่เหลียวลงไปมันใสมันดำนี่ล่ะจ้านี่พวกรถบัสรถไฟรถหยังจุดศูนย์รวมอันนี้อยู่กลางใจเมืองเลยจ้านี่นี่ย่าจ๋าก็สิพามาให้เบิ่งพามาเบิ่งสวนดอกไม้มันสิเป็นสวนหย่อมเขาเจ้าตัดเฮ็ดจัดไว้สถานที่นั่งเป็นสวนหย่อมจ้านี่งามสิมีเก้าอี้มีหม้องนั่งให้พักให้เซาจะเอาผู้ใดมาลืมผ้าปิดปากเนาะผ้าอนามัยปิดปากอันนี้นี่แหละจ้าดอกไม้ช่วงหน้านี้มันหนาวฝนไอ้สิลงสิหน้าหิมะสิมาแล้วจ้านี่ก็สิมีหน้าหิมะสิมาแล้วจ้านี่มันมันก็ไอ้มันดอกไม้ก็สิตายก็สิเซามันก็สิบ่งามคืออั่นตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าไอ้ sommar เพิ่นเอิ้นหน้า sommar หน้าร้อนจ้ามันก็สิมีดอกไม้มันก็สิสวยงามอันนี้ก็หอพวกไฟจุดไฟจุดใจกลางเมืองจ้านี่ที่เขาเจ้านั่งได้ยินเสียงนั่นน่ะนี่นี่ล่ะคือเจ้าเขาเจ้าพวกพวกแขกเขาเจ้ามาขอทานก็จริงอยู่จ้าแต่เขาเจ้ามานั่งเขาเจ้ามาเล่นดนตรีเปิดหมวกดนตรีเปิดหมวกหาเงินจ้าอันนี้ก็สินี่เดี๋ยวสิพามาให้เบิ่งสิมีเป็นอนุสรณ์ที่ของไอ้ประเทศเขาเจ้าจ้ะนี่สิเป็นภาพ ผู้ใดเบิ่งว่า เห็นคักบ่จ้า เพราะว่ามันมันมันอากาศมันมืดอะเนาะจ้าเนาะ มันก็บ่ชัด นี่ล่ะจ้า อันนี้คือเป็นจุดประกายเด่นที่สถานที่ท่องเที่ยวเขาเจ้ามาในเมือง เป็นผู้หญิงจ้า แล้วก็พายลูกข้างหลังจ้านั่นเห็นขาลูกน้อยๆอยู่ข้างหลังจ้า นี่แหละจ้า นี่ ก่อนสิเข้างานยายจ๋าพามาแวะเบิ่งนิดๆหน่อยๆจ้าภาพบ่ชัดเจน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวยายจ๋าสิพาย่างไป สถานที่สิไปทำงานจ้า คนหลาย นี่แหละเข้ามาในเมืองบางทีย่างย่างก็บ่อยากย่างหม้องคนหลายดอกจ้าเพราะว่ามันก็อันตรายสำหรับตัวเราคือกันเราก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะเข้ามาในเมือง เพราะว่าหน้าร้อน อันนี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้าช่วงหน้าร้อนมันก็งามงามหม้องนี้เขาเจ้าจัดเป็นสวนสาธารณะจ้ามันเป็นสวนหย่อม หม้องนั่งมานั่งพักผ่อนพวกนั่งรอรถหรือพวกเขาเจ้ามานัดพ้อกัน พวกคนไทยก็นัดกันมาจ้า ผู้มาขายผักขายขนมขายอาหารการกินก็นัดกันมานี่แหละจ้าสะดวกสบายลงรถ นี่ดอกไม้จ้าตะกี้มันก็งามงาม นี่มันก็เสาอยู่ย่าจ๋าก็เคยมาคือกันย่าจ๋ามาเอาของมานัดมาให้หมู่นี่จ้า เห็นดอกไม้จ้า งามขนาดหนาวอากาศเย็นปานใดเขาเจ้าก็สู้ก็ทนก็สมชื่อว่ากับดอกไม้เมืองหนาวจ้า พู้นน่ะ พู้นจ้า ดอกไม้สวยงามคัก นี่นี่ล่ะย่าจ๋ามักแต่ว่าดอกไม้เมืองเขาเจ้าหลายหลายแต่ว่าเขาเจ้าก็บัดเวลาขายอยู่ในห้างในร้านก็แพงแพงเดะจ้า กำหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบกว่าโครนจ้า นี่ นี่ล่ะเบิ่งแหน่ดอกไม้งามอันช่วงหน้านั้นแฮ่งงามงามคักจ้านี่มันเฉาไปแหน่เป็นบางอันบางอย่างแล้ว จ้า นี่ก็คนหลายนี่ตำรวจจ้ามายืนมองดูคน เออ นี่จ้าคน คนหลายคนย่างไปย่างมาก็ลงรถรถตำรวจสองคันจ้ามาจอดอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่เบิ่งแหน่นก นกมันบ่ย้านคนเด้จ้านี่ เห็นบ่ไอ้นั่นเห็นบ่ นั่นมันก็บ่ได้ย้านคนเดะ มันก็มาหามันก็มากินนำคนมันก็อาศัยกินนำคนนั่นแหละนกก็เลย นี่ นี่ล่ะจ้า คนหลาย นี่รถตำรวจสองคันมายืนอันนี้ นี่จ้าป้ายเขานูสตอนนูสตอนเพิ่นเอิ้นในแฟ้มหมาน นี่จ้าเข้าไปในห้างใหญ่อันนั้นคือเข้าห้างใหญ่จุดศูนย์รวมทุกอย่างมีเบิดทุกอย่างครบวงจรเลยจ้าอันนี้ก็เป็นพวกร้านอาหาร พวกร้านอาหาร เขาเจ้าสิหน้าหนาวเขาเจ้าสิเฮ็ดผ้ายางเฮ็ดเต็นท์ออกมาจั่งซี้จ้าอยู่นี่บ้านเมืองเขาเจ้า นี่ก็นี่รถมาไปกันมา นี่เห็นบ่ อันผู้ว่าตำรวจสองคนยืนมาสังเกตการณ์ อืม นี่แหละจ้าเดี๋ยวสิพาย่าง อาจารย์สิพาย่างไปใน สิพาย่างไปที่ทำงานจ้า นี่ร้านอาหารเขาเจ้าจ้า ขายเหล้าขายเบียร์คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นคลับเป็นบาร์ล่ะ เดี๋ยวยายจ๋าสิย่างไปเฮ็ดงาน อยู่นี่อยู่ฝั่งนั้นนั่นยายจ๋าคันมาลงซุเที่ยนี่ในห้างใหญ่ๆยายจ๋าก็สิเข้าไปในหั้น แต่ว่ามื้อนี้เอาเท่านี้ล่ะจ้าสิเอาคลิปมาให้เบิ่งให้ฟังเอาคลิป <laughs> เอาคลิปมาให้อั่นพี่น้องได้ชมกันแค่นี้ล่ะจ้านี่รถไฟ แล่นกายแล่นผ่านเขาเห็นถ่ายวิดีโอเขาก็บีบแตรใส่ติ๊กๆกันว่า <laughs> นี่ล่ะจ้า นี่ นี่ล่ะจ้าเดี๋ยวสิไปเอาภาพสดๆสวยๆงามๆมาให้เบิ่ง นี่จ้าพวกเขาเจ้านั่งขอทานเขาเจ้ามาอพยพมามันมีพวกคือจั่งมีพวกนายหน้านั่งขอทานล่ะจ้า ไหน นี่จ้าขายพวกอันนี้เขาเจ้า จ้า นี่เขาเจ้าเปิดห้างใหม่เปิดร้านใหม่จ้า เออ นี่ล่ะนี่เขาเจ้าเปิดห้างใหม่ นี่ล่ะจ้านี่ เขาเจ้าก็มีคือกันจ้าประเทศเขาเจ้าก็ มีคนนั่งขอทานคันมีในห้างในหยังเขาเจ้าก็นั่งขอทานอยู่คือกันจ้า นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้ายายจ๋าได้มาให้เบิ่งให้ชมแค่นี้เนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็เบิ่งภาพ ผิดตกบกพร่อง บ่ดีบ่สวยบ่งามจั่งใดก็ยายจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าจั่งใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายจ๋าติดกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ